เอ่อ เวลาทำสมาธิเนี่ยนะคะ จะมีบางครั้งที่มีความรู้สึกว่าง่วง อย่างนี้จะกราบขอความเมตตา ขอข้อแก้ไขหลวงปู่
นั่นน่ะเป็นกะทิแล้วนั่นน่ะเป็นกะทิแล้วสมาธิแล้วมันง่วงนะแสดงว่าคุณขาดสติแล้ว สติไม่อยู่กับตัวแล้ว เห็นไหม สติมันก็เป็นอุปการะต่อสมาธิ ถามว่าทำไมก็เมื่อครู่นี้ฉันฝึกให้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าสติคืออะไรคือความสามารถในการ control พฤติกรรมและอารมณ์ตัวเอง นั่นแหละคือความหมายของคำว่าสติแล้วถ้าคุณไร้สามารถคุณก็ไม่สามารถจะ control อารมณ์คุณได้ สติคุณไม่มีอยู่กับตัวแล้ว บอกได้เลยว่าคุณขาดสติ ถ้านานๆเข้าจะเสียสติเพราะมันจะกล จะกล จะกลแล้วจะคำนับหนึ่งคำนับสองอยู่อย่างเงี้ยเริ่มเสียสติแล้วหนักๆเข้าถ้ากลครอกน้ำลายไหลนี่หมดสติแล้ว ไม่เหลืออะไรเลยแล้ว ไอ้อย่างนั้นแย่แล้วไอ้งั้นก็ต้องฝึกต้องหากรรมวิธีสร้างให้เกิดสติบ่อยๆฉันจึงได้บอกว่าจัดระเบียบของกายจนเป็นระบบของความคิดไง ปกติเราเคยอยู่บ้านแล้วก็ตื่นนอนมาก็พลุนผันเข้าห้องน้ำปุ๊บเนี่ย ก็หาน้ำวางไว้หัวนอนก่อนนอนสักแก้วใหญ่ๆตื่นขึ้นมาก็ นาฬิกาไม่ต้องกริ้งจนกระทั่งหมดลานพอปลุกปริ้งปุ๊บเราก็รีบค่อยๆพยุงตัวลุกอย่ารีบนักถ้าอายุมากๆลุกขึ้นไวๆเนี่ยความดันมันจะวูบวาบแล้วสุดท้ายอาจจะมีปัญหาเส้นเลือดแตก ในสมองมันจะยุ่งใหญ่ก็ค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นแล้วก็หันมาดื่มน้ำสักแก้วใหญ่ๆลุกจากที่นอนก่อนจะเข้าห้องน้ำก็เก็บที่หลับที่นอนให้เข้าที่เข้าทางอย่างสำนึกว่านี่เรากำลังฝึกฝนตัวเอง กลับจากห้องน้ำเข้าห้องน้ำแล้วกลับออกมาจะได้ไม่ทำเรื่องที่มันคาราคาซังไม่มีอะไรให้คาราคาซังต้องมาทำอีกเวลามันก็ใช้คุ้ม ประโยชน์ที่ได้ก็มากมายมหาศาลแล้วก็ไม่มีคำว่าอนากุลาจกรรมมันตาการงานทั้งหลายไม่อากูลมันก็จะเกิดขึ้น คือมันจะมีคำว่าความไม่อากูลเกิดขึ้นเมื่อไม่อากูลเกิดขึ้นมันเป็นมงคลของชีวิตมีชีวิตอยู่ด้วยการฝึกแบบเนี้ย หลวงปู่จึงเขียนบทสโลกสอนลูกหลานไว้บทหนึ่งไงว่าจัดระเบียบของกายจนเป็นระบบของความคิด นั่นคือชีวิตที่อุทิศต่อมหาสติ เขียนไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ชีวิตคือการเรียนรู้ปัญหาคือการต่อสู้ศัตรูคือครูของเรา ฉะนั้นเรื่องของการฝึกสติเนี่ยมันฝึกได้ทุกอริยบทไม่ต้องมาหลับตาฝึกนะ ฉันจะเป็นคน ขออภัยเลยเกลียดมากๆหลับตาฝึกเนี่ยเพราะมันเสียเวลา ฉันก็จะฝึกสติจากการฝาดวัดรดน้ำต้นไม้พรวนดินทำความสะอาดซักผ้าถูห้องอะไรฉันทำฉันเนี้ย เออถ้าเรา ทุกอย่างมันผ่อนคลายไม่มีภาระกังวลอะไรแล้วเราค่อยมานั่ง ทำให้สติมันแนบแน่นขึ้นเป็นตัวเป็นตนกลุ่มก้อนมากขึ้นแล้วก็ control พฤติกรรมอารมณ์เราได้เยอะขึ้น แต่ถ้าหากว่าเรายังไอ้นู่นก็ค้างไอ้นี่ก็คาราคาซังไอ้นู่นก็เลอะเทอะไอ้นี่ก็สกปรก ผัวก็ด่าลูกก็ร้องแล้วตัวเองมานั่งหลับตาจุบหนอพองหนอ เดี๋ยวก็บอกทนหนอทนหนอแล้วสุดท้ายทนไม่ไหวแล้วโว้ย <laughs> มันจะแย่เอาใหญ่ ดังนั้นทำอะไรให้มันจบจบ อย่าให้มันคาราคาซัง นิสัยหลวงปู่เป็นอย่างนั้นนะคุณแล้ววิธีฝึกให้เกิดสติก็จะเกิดขึ้น